รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับวันนี้รายการของเราก็จะพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะครับสักครู่กลับมาติดตามช่วงต่างๆของรายการครับ ในช่วงแรกของรายการนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของธรรมอุทัยนะครับซึ่งเราก็จะได้มาฟังข้อคิดธรรมะดีๆจากท่านพระอาจารย์กันครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ดูดีมีธรรม อยู่ในขณะนี้ แล้วก็ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน ในช่วงนี้การออกอากาศในช่วงนี้อาจจะดึกโยมบางคนก็บ่นกันว่าดึกไปหน่อยบางทีลุกขึ้นดูไม่ทันก็โยมตื่นแต่เช้านิดนึงนะ <laughs> แต่หลวงตา ก็ตื่นดูเป็นประจำเพราะว่าต้องเช็ครายการนะตีสี่ตีสามกว่าๆหลวงตาก็ตื่นนะญาติโยมบางคนบางท่านบอกรอจ้องดูไม่ทันเพราะว่า บางทีรายการออกไปแล้วแต่ก็ยังมี รายการสปอร์ตบ้างอะไรบ้างทีนี้ก็ ญาติโยมท่านสาธุชนที่ มีจิตใจฝักใฝ่อยู่ในการบุญการกุศลก็จะพยายามติดตามรับชมรับฟังรายการ ดูดีมีธรรม กันตลอด แต่ว่ารายการหลวงตาออกช่วงต้นก็อาจจะเช้านิดนึงนะเช้ามืดหน่อยแต่ว่าโยมพยายามตื่นนิดนึงนะ ก็โยมบอกดูแล้วก็ดี ดังนั้นในช่วงนี้โยมก็เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วนะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือน มหามงคล เป็นเดือน ที่องค์พระบาทเจ้าอยู่หัวทรง ขึ้นครองราชย์ก็เรียกวันฉัตรมงคลและวันฉัตรมงคลเป็นวัน มหามงคลวันหนึ่ง ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน เราท่านทั้งหลาย ที่เป็นประสบกนิกร หรือว่าเป็น เขาเรียกข้าราข้าทาสแผ่นดินหมายถึงว่าพุทธ องค์พระพุทธเจ้าถือว่าเป็น พระเจ้าแผ่นดินเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรง ปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทยเรา ให้เราท่านทั้งหลายที่เป็นประสบนิกรนี้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกมาโดยตลอด แล้วประเทศไทยของเราไม่เคยเป็นข้าทาส เป็นเมืองขึ้นของใครเป็นเอกราช ชาติไทยมาโดยตลอด นั้นนี่เราท่านทั้งหลายวัน เช่นนี้เวียนบรรจบครบรอบมาถึงเราท่านทั้งหลายก็ เชื้อเชิญเจริญพรนโยมสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน ให้มากที่สุดให้เต็มที่เรียกสร้างบุญให้เต็ม ที่สร้างบารมีให้เต็มอิ่มเต็มกำลังเต็มความสามารถ มีโอกาสโยมก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาตามที่บ้านก็ได้หรือไปตามวัดวาอารามต่างๆที่วัดหัวกระบือนี้โยมก็จะมี บวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม กันตลอด การตลอดเวลาแล้วก็ทุกๆวันจันทร์ที่วัดหัวกระบือในอุโบสถเนี่ยโยม ก็พระสงฆ์สมณเณรแล้วก็ประชาชนคนทั้งหลายก็จะ มาทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลที่เราทุกๆท่านกระทำเนี่ย ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทุกๆวันจันทร์ นะที่อุโบสถแห่งนี้นะสมณเณรที่บวชภาคฤดูร้อนหรือบวชถวายพระเทพก็จะมาเจริญพุทธมนต์กันที่นี่ก็สมณเณรก็ปลาบปลื้มปีติยินดีที่ได้มีโอกาสได้ไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเนี่ยโยม <coughs> สมณเณรลูกเต้าเหล่าหลานของโยมบวชมาแล้ว ได้สร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้แก่ตัว สมณเณรแล้วก็ยังที่ช่วยเก็บวัดวาอาวาสทำความสะอาดวัดวาอาวาสทำความสะอาด <coughs> จิตใจของสมณเณรหมายจิตใจ ปกติแล้วมันจะเขาเรียกรกสกปรกไปด้วยกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ว่าเมื่อบวชแล้วสมณเณร จิตใจสะอาด ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง โยมถ้ามาโยมมาเห็นในช่วงสมณเณรบวชเนี่ยโยมสมณเณร นั่งกันระเบียบเรียบร้อยไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานี่หลวงตาเป็นผู้นำสมณเณรประพฤติเองปฏิบัติเองก็จึงรู้จึงเห็นอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา นั้นโยมช่วงเดือน <coughs> พฤษภานะวัน ฉัตรมงคลก็เราท่านทั้งหลายก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันโดยเฉพาะพ่อแม่ที่แก่เฒ่าก็นำท่านมาไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาฉะนั้นว่าเวลาเหลือไม่หมดแล้วนะก็ในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล หรือกุศลพระบุญที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วใน คราวครั้งนี้ แล้วก็ด้วยบุญญาฤทธิ์บุญบารมีของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้หลวงตาขอกราบรัตนามรมเป็นตบะเดชะบรปัจจัย และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง มีพระประเกษมพระรามีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทย สืบต่อไปตราบเจ้าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม